สวัสดีครับที่เห็นอยู่นี้เป็นการติดฟิล์มที่จะเห็นฟองอากาศนะครับลูกค้า ส่วนมุมอื่นผมจะทำไว้อย่างดี ส่วนมุมนี้เป็นแนวทางการแนะนำให้ครับ กรณีนี้เราอาจจะรีดไม่ครบทั้งหน้าครับ ไม่ไปพร้อมกัน ทำให้เกิดฟองอากาศตรงนี้ ตัวนี้มันจะเป็นฟิล์มที่จะมีเนื้อเป็นเหมือน ซิลิโคนกาวเนาะเนี่ยผมดึงให้ดูจะเป็นประมาณนี้ผมขอเรียกเป็นซิลิโคนกาวแล้วกันไม่รู้ว่าเรียกยังไงนะครับพอดึงออกมาเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นนะครับนี่ตรงฟองอากาศที่อยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมครับตรงที่ผมจิ้มนะแล้วก็ มุมด้านนี้มุม ก็จะเห็นอยู่ช่วงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมนี่เห็นไหมครับตรงนี้นะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคราบกาวของตัวเนื้อฟิล์ม นะครับ พอเรารีดไปก็จะเนี่ยครับมันก็จะ ไม่ไปเพราะว่าตัวเนื้อเราไล่ ตัวคราบกาวอะครับตัวฟองของ ต้อง <laughs> ประมาณว่า ฟองอากาศเหมือนเราไล่ยังไม่ดีไม่ทั่วหน้าตรงนี้แบบตรงมุมด้านนี้เห็นไหมครับตรงนี้คือจะไล่ทั่วหน้าได้ดีส่วนมุมด้านนี้จะไล่ทั่วหน้าไม่ดีมันเลยเกิดเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ